อ่าผมอยากถามว่าในเคสที่เรียกว่าอ่าเห็นใจไม่ใช่เรานะครับ พอดีผมมีสภาวะประมาณว่า อ่าความคิดผมผมเรียกมันว่าจิตมารเนาะเป็นความคิดล่วงเกินครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกทุกข์มากเลยเพราะว่าผมกลัวบาปกลัวมากๆแล้วมันมันก็ขึ้นมาเองขอแค่เห็นรูปพระเนี่ยมันก็ขึ้นมาเองความคิดเนี้ยแล้วผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ทุกข์ทุกข์มากๆเลยครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเออมัน มันมันเบาแล้วผมเห็นมันมาแล้วผมก็รู้ว่ามันจะไป ตรงนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นการเห็น เห็นใจไม่ใช่เราได้ไหมครับ
ถ้าจะให้เข้าใจเรื่องนี้ต้องเข้าใจคำว่าเราก่อน เราคืออะไรอ่ะ เข้าใจไหมอ่ะ ยากมากนะคำนี้ เรา กู อันเดียวกัน แต่ว่าระดับความรุนแรงไม่เท่ากัน เวลาสื่อด้วยคำพูดเนี่ย กูนี่เนี่ยเหมือนรุนแรงกว่า แต่ถ้าเราเนี่ยมันเหมือนกับทั่วไป <coughs> ผม ฉัน กู เราเนี่ย ชื่ออะไร โทษที ชื่ออะไร
ผมชื่อเมธีฮะ
อ้าว เวลานึกพูดถึงเมธีอ่ะ รู้สึกไหมมันมีเมธีขึ้นมา มีกูขึ้นมา หรือถ้ามีชื่อเล่นใครมาเรียกเราชื่อเล่น มันก็จะมีความรู้สึกว่า เออ มี มีความรู้สึกอันนั้นน่ะ ว่าเป็น เป็นเมธีขึ้นมา ว่าเนี่ยเมธี หรือเนี่ยผมว่าดูพอใครมาพูดสุรวัตร ผมก็รู้สึกเนี่ย ไอ้สุรวัตรเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้สุรวัตร ไอ้เนี้ยแหละคือความรู้สึกที่ว่าเป็นกู เป็นเรา ซึ่งมันมีอยู่ตลอดเวลา นี่เพราะนั้นจะไปดูว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่เราเนี่ย จิตมันไม่ใช่เราเนี่ย มันยากมาก เพราะว่า ไอ้คำว่าเรากู หรือชื่อตัวเองที่ใครเรียกแล้วเราเกิดความรู้สึกอันนั้นขึ้นมาเนี่ย มันเป็นผลของการทำงานของขันธ์ห้าที่ยังมีอวิชชาอยู่ มันจะปรุงแต่งความรู้สึกอันนั้นขึ้นมาเรื่อยๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะ รู้สึกมันหรือไม่รู้สึกมัน มันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตเราอ่ะ เป็นอยู่ในในขันธ์ของเรานี่แหละ เพราะเราดูไม่ออกหรอกว่ามันไม่ใช่เราจริงๆอ่ะ แต่ถ้าไปจะดูให้เข้าใจง่ายขึ้น ไปดูว่าจิตไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่อัตตาแล้วกัน บอกคำว่าตัวตนเดี๋ยวก็จะไป ปนกับคำว่าเราขึ้นมาอีก ไปหัดดูจิตไม่ใช่อัตตา อัตตาคืออะไร อัตตาคือสภาพที่มันเที่ยงถาวร ตลอดกาล ไม่เกิดไม่ดับ เป็นไปตามที่สั่งให้เป็นได้ อันนั้นเรียกว่าอัตตา ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงเลยในโลกนี้ ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นอัตตาเลย แต่พอเราเกิดมาปุ๊บเนี่ย เราจะหลงผิด ว่าขันธ์ห้าเป็นอัตตา อาจจะทั้งห้าขันธ์หรือขันธ์เดียวก็ได้หลงว่ามันเป็นอัตตา ใช่ไหมเราไปหัดดูว่าอ่ะ ร่างกายเนี่ย มันไม่ใช่อัตตานะ เพราะถ้ามันเป็นอัตตาเนี่ย เราต้องสั่งให้มันไม่เจ็บไม่ไข้ไม่แก่ได้ แต่มันไม่อยู่ในอำนาจของใครเพราะฉะนั้นขันธ์เนี่ยมันไม่ใช่อัตตามันเป็นอนัตตา ทุกอย่างอย่างอื่นก็เหมือนกัน เวทนาเราต้องสั่งได้ดิถ้ามันเป็นอัตตา เราต้องเราต้องสั่งให้มีแต่สุขเวทนาได้ เราไม่สามารถที่จะ กำหนดหรือสั่งหรือทำอะไรก็ตามให้ไม่เกิดทุกขเวทนาเราทำไม่ได้ เพราะนั้นเวทนามันก็เป็นอนัตตามันไม่ได้เป็นอัตตา สัญญาก็เหมือนกันเราสั่งไม่ได้หรอกว่าฉันจะจำสิ่งนี้ให้ลืมสิ่งนั้น นะไอ้เรื่องไม่ดีอยากจะลืมนี่บางทีมันไม่ลืมนะ ไอ้เรื่องที่อยากจะจำก็ไม่จำนะ เพราะนั้นสัญญามันก็เป็นแค่อนัตตาไม่ใช่เป็นอัตตา ที่จะเป็นไปตามที่เราต้องการได้ สังขารยิ่งแล้วใหญ่เลยเดี๋ยวก็ปรุงดีเดี๋ยวก็ปรุงชั่วไม่เดี๋ยวก็คิดปรามาสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขึ้นมาโดยที่เราไม่สามารถจะห้ามได้สั่งให้มันหายไปเคลียร์ reset มันก็ไม่ได้เนี่ย เนี่ยสังขารมันก็เป็นอนัตตาไม่ได้เป็นอัตตา วิญญาณก็ไม่ได้เป็นอัตตานะวิญญาณก็เป็นอนัตตาเพราะวิญญาณมันเกิดดับเดี๋ยวก็เกิดทางตาเดี๋ยวก็เกิดทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยมันวนเวียนเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่ได้เป็นอัตตา เพราะนั้นไม่มีอะไรเลยที่มันเป็นอัตตาไม่ไม่มีอะไรเลยที่มันเที่ยงถาวร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดและดับ เท่านั้นเองเราไปหัดดูตรงนี้แล้วมันจะค่อยๆเข้าใจความจริงถ้าเราเข้าใจความจริงได้อย่างแจ่มแจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วดับอ่ะ แล้วเกิดมรรคจิตเนี่ยเราได้เป็นพระโสดาบันเลยนะ เพราะนั้นไอ้ที่บอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เนี่ยดูยากมาก
ในในในเรื่องของกายไม่ไม่ใช่เราเนี่ยผมพอเห็นอยู่ผมเห็นร่างกายตัวเองนอนกรนแล้วก็ได้ยินเสียงกรนตัวเองด้วย แต่คราวนี้พอจิตไม่ใช่เราเนี่ยผมก็คิดว่าไอ้จิตมารที่ว่าเนี่ยที่แบบคิดจับจ้วงครูบาอาจารย์หรือบางทีคิดลามกอะไรขึ้นมาโดยเราคิดห้ามมันไม่ได้อะเออมันมามันก็ไป <laughs> ก็ทุกข์น้อยลงอะฮะแต่ว่าก็ยังกลัวบาปอยู่เหมือนเดิม ครับก็เลยคิดว่าแบบนี้เรียกว่าเห็นเห็นใจไม่ใช่เราหรือเปล่าเพราะว่า
ยังไม่เห็นไงถ้าเห็นมันเป็นมันเป็นพระอริยะไปแล้ว
ยัง ครับแล้วแล้วมันต้องเป็นยังไงถึงเรียกว่าเห็นนะครับขอยกตัวอย่าง
มันยังไม่เห็นจริงก็ ก็ดูดูกายดูภาวนาดูทุกอย่างเกิดดับเปลี่ยนแปลงไป จนกระทั่งมันเกิดมรรคจิตขึ้นมามันถึงจะเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่ใช่เราทุกอย่างไม่ใช่ตัวตน การเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่ใช่เราเวียนว่ายตายเกิด ทุกวันนี้ยังรู้สึกว่าเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ รู้สึกไหม หรือว่าไม่รู้สึกแล้ว รู้สึกไหมว่ามีเราชาติที่แล้ว มีเราชาตินี้ แล้วเดี๋ยวจะมีเราชาติหน้า มันจะรู้สึกว่าไอ้ความเป็นเรานี่มันจะตามหลอกหลอนไปทุกภพทุกชาติอะ แต่ถ้าเข้าใจจริงๆ มันจะเปลี่ยนความเข้าใจแล้วว่า ไอ้เราชาติที่แล้ว เราชาตินี้กับเราชาติหน้า มันก็ไม่ใช่เราตัวเดิม มันเป็นเราคนละเรากันแล้ว ไม่ใช่เราที่เที่ยงถาวร เพราะนั้นจิตมันไม่ใช่เราก็คือในความหมายว่า ชาติที่แล้วชาตินี้ชาติหน้า ไอ้จิตมันก็คนละจิตกัน ไม่ใช่จิตดวงเดิม ไม่ใช่ความรู้สึกเดิมๆ มันจะเป็นยังไงความรู้สึกต่างๆ ความปรุงแต่งต่างๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปเกิดในภพภูมิไหน ได้ขันธ์แบบไหนมา ใช่ไหม อย่างมาเกิดชาตินี้ได้ขันธ์เป็นผู้ชายก็นึกคิดไปตามผู้ชายนึกคิด เกิดเป็นผู้หญิงก็ไปนึกคิดไปตามที่เป็นผู้หญิง เกิดชาติหน้าไปเป็นหมาก็ไปนึกคิดแบบหมา ไปมีสัญชาตญาณแบบหมา เนี่ยมันต้องดูไปอย่างเงี้ย มัน มันต้องเข้าใจลักษณะอย่างนี้แจ่มแจ้งเลยนะ ไม่ใช่เข้าใจด้วยกระบวนการเรียบเรียงด้วย มันถึงจะเห็นจริงๆว่า อ๋อ จิตมันไม่ใช่เรา จิตมันเป็นเพียงแค่สภาวะธรรมที่เกิดดับเท่านั้น
เอ่อคือเวลาเดินจงกรมเนี่ยถ้าเกิดว่าคือดิฉันอยากจะมีสมาธิอะค่ะมีสมามีสมาธิก่อน ก่อนเจริญสติดิฉันก็ก้าวเท้าขวาออกแล้วก็ภาวนาพุทธแล้วก้าวเท้าซ้ายภาวนาโธไปสักพักหนึ่งแล้วพอเริ่มมีสมาธิแล้วดิฉัน เอ่อดิฉันก็คิดว่าร่างกายดิฉันไม่ใช่ของดิฉันดิฉันไม่ใช่บุษราคำดิฉันไม่ใช่ เอ่อขันธ์ห้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ภาวนาถูกไหมคะเป็นการเจริญสติไหมคะ
ที่ว่าไม่ใช่เนี่ยมันมีสองแบบก็คือไม่ใช่โดยกระบวนการคิด แต่ถ้าไม่ไม่ใช้กระบวนการคิดเนี่ยมันจะไม่รู้สึกหรอก มันจะไม่มีคำพูด ไม่มีการเรียบเรียงอะไรขึ้นมาว่ามันไม่ใช่ แล้วก็ถ้ามันไม่ได้พูดไม่ได้คิดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการรู้อยู่เฉยๆอ่ะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่ไม่มีการบอกว่าใช่หรือไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไม่ใช่เนี่ยคืออันแรกก็คือมาจากการคิด อันที่สองก็คือมันเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยที่เห็นเงียบๆแล้ว แล้วก็ตามมาด้วยการคิดทีหลัง มันก็เป็นไปได้สองอย่าง
แล้วแรกๆที่เราใช้วิธีคิดเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองไม่ได้ไม่ได้เหรอคะ
คือการคิดเรียบเรียงเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแค่จินตมยปัญญา มันไม่ใช่ปัญญาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญาเนี่ยคือปัญญาที่พึงประสงค์ในการปฏิบัติ ซึ่งจะนำไปสู่ความปล่อยวางได้ เพราะตราบใดที่เรายังคิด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 อยู่เนี่ย เราก็ไม่สามารถจะปล่อยวางได้จริงหรอก เพราะฉะนั้นกระบวนการคิดเนี่ยมันเป็นแค่ความเข้าใจเบื้องต้น แต่เวลาที่เราดูจริงๆอ่ะ เราภาวนาจริงๆเนี่ย เราต้องใช้ความรู้สึกเข้าไป มันจะเป็นความรู้สึกแบบเงียบๆ แล้วถ้าจะคิดเป็นเรื่องราวมันจะมาคิดทีหลังเรียบเรียงได้ทีหลัง
รบกวนอาจารย์ช่วยกรุณายกตัวอย่างให้ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า เอ่อ คิดแบบเงียบๆเมื่อสักครู่ไม่ทราบอาจารย์ใช้ใช้คำว่าอะไรนะคะ
คือรู้โดยที่ไม่มีกระบวนการคิดอ่ะ
ค่ะไม่ทราบ
เอาเงี้ย เอาหยิกแขนตัวเองแรงๆอ่ะ ตึ๊กเข้าไปเนี่ย แวบแรกต้องคิดไหมว่าเจ็บ
ก็เจ็บ
แวบแรกอ่ะ แวบแรกมันมีความ มันมีคำพูดไหมอ่ะ
มีค่ะของดิฉัน
ถ้ามีคำพูดตั้งแต่แวบแรกเลยเหรอ ปกติแวบแรกอะมันจะรู้สึกก่อน แล้วมันถึงจะมาใส่ชื่อไปทีหลัง ใส่ว่าเออไอเนี้ยเรียกว่าเจ็บ คือถ้าติดคิดอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมองไม่เห็นหรอก ต้องสังเกตว่าเมื่อกี้หลงไปคิด หรือรู้ว่าเมื่อกี้มันคิดไปแล้ว
ระหว่างที่ดิฉันเดินจงกรมถ้าดิฉันนึกถึงธรรมานุสติเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้านึกถึงว่า เราไม่ใช่ขันธ์ห้าแล้วคือนึกถึงเรื่องกายทิฏฐิ โดยที่ว่าเราไม่ได้ว่าอยากละอะไรอย่างนี้แต่นึกเหมือนเป็นการเตือนสติตัวเองนี่เท่ากับว่าดิฉันเจริญอนุสติไหมคะ
มันเป็นการนึกคิดเรื่องธรรมะ พอนึกคิดแล้วเนี่ยมันต้องมาสังเกตจริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ถ้ายังนึกคิดแต่เรื่องธรรมะอยู่อย่างนั้นมันช่วยให้จิตสงบได้ ใช้ในการทำให้จิตสงบได้
ก็เป็นสมถะใช่ไหมคะ
ก็เป็นสมถะอย่างหนึ่งได้
ค่ะก็ถ้าถ้าอย่างนั้นเอ่อเวลาดิฉันเดินจงกรมนี่ครึ่งชั่วโมงแรกดิฉันใช้วิธีนี้ได้ไหมคะ
คือใช้อะไรก็ใช้เหอะ อยู่ที่อยู่ที่ว่าเราจะทำเพื่ออะไร
เนี่ยค่ะดิฉันใช้วิธีนี้อยู่ตอนนี้
ตอนนี้ต้องเด่นต้องชัดก่อนนะ
ค่ะ
ว่าเราจะเดินครึ่งชั่วโมงนี้เราจะเดินเพื่ออะไร พอเดินไปครึ่งชั่วโมงแล้วมันได้อย่างที่เราตั้งเป้าหรือตั้งความตั้งใจไว้หรือยัง แล้วก็ถ้าได้ตามที่ตั้งใจแล้วต่อไปเราจะต้องทำอะไรต่อ
อ๋อค่ะ
อันนี้เราต้องเราต้องเข้าใจชัดก่อน ไม่งั้นเราก็จะพายเรือวนอยู่ในอ่างอยู่อย่างเงี้ย ไม่จบไม่สิ้น เพราะว่ามันไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ทำเพื่ออะไร แล้วต่อไปจะทำอะไร
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในระดับนี้นะคะว่าก็เจริญสติแค่ว่าเออรู้ว่าร่างกายเราประกอบด้วยขันธ์ห้า
นั่นแหละก็คือมันอยู่ในกระบวนการคิดไง
ซึ่งไม่ใช่เรา
มันไม่ใช่
ค่ะ
มันไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริง
ค่ะแต่มันก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงไหนเลยอะค่ะแค่ใจขนาด
มันก็ไม่ไปไหนหรอก เพราะว่ามันได้แต่ความคิดไง มันได้แต่ความคิด มันต้องหัดสังเกตความจริง ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆหรือเปล่า ทีนี้ปัญหาคือไอ้ ไอ้ข้อ ไอ้ wording อะเราได้แหละว่ามันไม่ใช่ตัวเรา แต่อาการของการเป็นตัวเราเนี่ย กับอาการของการไม่ใช่ตัวเราจริงๆเนี่ย อาการมันเป็นยังไงเนี่ย เราเคยเห็นมันหรือยัง ซึ่งมันยากมากนะ ยากมากที่จะไปเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ ส่วนมากจะได้แต่ wording
จริงค่ะจริง
ที่การที่มันจะเห็นว่าไม่ใช่ตัวเราจริงๆเนี่ย มันต้องภาวนาไปจนกระทั่งเกิดมรรคจิตน่ะ มันถึงจะเห็นจริงๆ ถึงจะรู้สึกจริงๆ
มรรคจิตนี้ หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือต้องภาวนาไปจนกว่ามันจะเป็นพระโสดาบันนะ มันถึงจะรู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตน
อ๋อค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ไม่งั้นก็ได้แต่คิดๆนั่นแหละ ยากนะเรื่องนี้ คือถ้าติดคิดน่ะ มันไม่ไปไหนหรอก เราอาจจะพูดได้อธิบายธรรมะได้ แต่ว่าจิตมันไม่ประจักษ์แจ้งเนี่ย มันไม่มีประโยชน์เลย ครับ พอเราเข้าใจเรื่องราวธรรมะแล้วเราต้องหัดดูให้เห็นตามจริง การที่จะไปเห็นตามจริงได้เนี่ย มันต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ ในสติปัฏฐานสี่เนี่ย มันไม่ได้ให้ดูหรอกนะว่ามันไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวตน สติปัฏฐานสี่นี้ให้ดูอะไร ให้ดูกายเวทนาจิตธรรมที่มันเกิดดับเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ว่ามานั่งดูว่า อ๋อ มันไม่ใช่ตัวตนนะ ตัวเราไม่มี พอได้ยินหลวงพ่อเทศน์ว่าตัวเราไม่มี ทุกคนก็จะพยายามดูว่า ไม่มีตัวเรา ตัวเราไม่มี อะไรทำนองเนี้ย จะพยายามหาสภาวะว่าตัวเราไม่มี ซึ่งมันหาไม่เจอหรอก สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ ดูการเกิดดับเปลี่ยนแปลงของรูปนามขันธ์ห้า หรือของกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่มันรวมกันเป็นตัวเราเนี่ย ที่มันประกอบขึ้นเป็นตัวเรา หรือประกอบขึ้นเป็นคนสัตว์สิ่งของต่างๆเนี่ย ดูให้มันเห็นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา จนกระทั่งมันรู้สึกถึงการเกิดขึ้นเสื่อมไปเป็นธรรมดา จิตไม่กระเพื่อมหวั่นไหวจากการเกิดขึ้นเสื่อมไปเนี่ย ตรงนั้นแหละมันถึงจะเป็นกระบวนการนำไปสู่การปล่อยวาง ละสักละสักกายทิฏฐิได้ เพราะสักกายทิฏฐิไม่ได้ละด้วยกระบวนการคิด ไม่มีทางละได้เลยด้วยกระบวนการคิดอ่ะ ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ไปจนกระทั่งมันละได้ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามเรียนธรรมะด้วยการคิด อะไรที่เราฟังฟังมาเราก็จำได้ก็จำไป จำไม่ได้ก็ไม่ต้องดิ้นรนให้มันมากนะ นะครับ แล้วก็เรามาสังเกต ความจริงของกายของจิตเราเนี่ย สังเกตความจริงไม่ใช่คิด ในสติปัฏฐานสี่ไม่มีนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คิดเรียบเรียงเรื่องราวธรรมะไม่มี แล้วการที่เราจะเข้าใจธรรมะของแต่ละคน เราก็ไม่ได้ดูอะไรมากมายให้ครบทั้งสี่ สี่อย่าง ดูอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือดูส่วนหนึ่ง จนกระทั่งจิตมันเข้าใจจริง มันก็ปล่อยวางได้ แต่ถ้าเราคิดเรียบเรียงธรรมะต่อให้คิดเรียบเรียงได้พระไตรปิฎกทั้งหมด สี่สิบห้า เล่มเนี่ย เราเรียบเรียงเรื่องราวได้หมดเลย ถ้าเราไม่สามารถที่จะเห็นความเกิดขึ้นเสื่อมไปเป็นธรรมดาได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเรายังติดอยู่ในโลกของความคิดเนี่ยมันไม่ได้ นะ หลวง หลวงพ่อพุธใช่ไหมสอนว่าวิปัสสนาเริ่มเมื่อหมดการคิด เพราะในการถ้าเราจะปฏิบัติวิปัสสนาขณะใดที่เป็นวิปัสสนามันต้องไม่มีกระบวนการคิด หลวงพ่อก็เทศอยู่เรื่อยๆว่าธรรมะเข้าใจไม่ได้เข้าใจด้วยการฟังการคิดการอ่าน ธรรมะเข้าใจได้ด้วยการไปประจักษ์แจ้งต่อสภาวะธรรมจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องฝึกกันก็คือฝึกเข้าไปรู้สภาวะธรรมจริงๆ อะไรเกิดขึ้นรู้มันไปตามที่มันเป็น นะครับ รู้ไปเพื่อให้เห็นว่าอ๋อทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอนิจจังนะ มันเกิดแล้วมันก็ดับ ดูไปจนกระทั่งเห็นว่าทุกอย่างเนี้ยมันเกิดมันก็เกิดโดยที่เราไม่ต้องสั่ง มันจะดับเราก็สั่งให้มันดับไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่เป็นไปตามอำนาจบังคับบัญชาของเราหรือของใครๆก็ตามเนี่ย เพราะฉะนั้นมันถึงจะไปเห็นอนัตตา มันต้องดูอย่างเงี้ยดูไปจนกระทั่งมันเข้าใจ ประจักษ์แจ้งด้วยตัวด้วยจิตเองเนี่ยมันถึงจะเป็นการเกิดภาวนามยปัญญาขึ้นมา ถ้าคิดว่าธรรมะเข้าใจด้วยการเรียบเรียงเรื่องราวได้ชำนิชำนาญเนี่ยมันปริญญาธรรมเก้าประโยคเขาเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้ว ถูกไหมเพราะเขาเรียนแล้วเขาเรียบเรียงเรื่องราวได้โอ้โหละเอียดลึกซึ้งมากมาย นะแต่ปริญญาธรรมเก้าประโยคก็ยังปาราชิกกันเยอะแยะ ใช่ไหมล่ะ โอ้ธรรมะเนี่ยยากตรงนี้แหละ ยากตรงใช้กระบวนการเรียนรู้แบบทางโลกไม่ได้ กระบวนการเรียนรู้แบบทางโลกเนี่ยเป็นแค่แผนที่ ชี้ทาง แต่ตัวปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันต้องดูด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจริงๆ เพราะถ้าขณะที่เรากำลังคิดเนี่ยจิตมันไม่ตั้งมั่น แล้วมันจะเห็นความจริงได้ยังไง มันก็ไม่เห็น
อย่างอย่างของตัวเองเนี้ยก็คือว่าใช้เดินจงกรม แล้วก็เดินไปก็รู้สึกตัวไปอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ไปส่งการบ้านหลวงพ่อครั้งหนึ่งหลวงพ่อบอกว่า ไม่มีกำลัง
คือคำว่าไม่มีกำลังเนี่ย มันไม่มีกำลังของความตั้งมั่นน่ะ นะครับ แล้วก็กำลังเนี่ยจริงๆถ้าเอาจริงๆอ่ะมันคือพละห้า มีอยู่ห้าเรื่องอ่ะ มีสติ มีสมาธิ ศรัทธา วิริยะ แล้วก็ปัญญา คือถ้าเอาเอากำลังเต็มรูปแบบก็คือห้าอย่าง แต่ส่วนมากหลวงพ่อจะเน้นเป็นเน้นในเรื่องของกำลังของสติของความตั้งมั่นก่อน คือถ้ากำลังของสติของความตั้งมั่นมันไม่มากพอเนี่ย มันก็จะทำมันก็จะเจริญวิปัสสนาต่อไม่ได้ กำลังของความตั้งมั่นก็คือกำลังของสมาธินั่นแหละ เป็นสมาธิชนิดที่ใช้ในการเจริญวิปัสสนาได้ ส่วนความเพียรเรามีอยู่แล้ว เพราะเราเดินจงกรมทำรูปแบบมันก็ เพียรในการที่จะทำดีละชั่วรู้ทันกิเลสเนี่ยมันก็เป็นเป็นกำลังของความเพียรอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็แค่รู้ไปว่าเอออาการแบบนี้หลวงพ่อเรียกว่าไม่มีกำลัง <laughs> เราไม่ต้องไปดิ้นรนนะ เพราะส่วนมากพอหลวงพ่อบอก ข้อด้อยของเราเนี่ยเราจะดิ้นรน ดิ้นรนไปทำให้มันไม่เป็นแบบนั้นน่ะ ซึ่งจริงๆหลวงพ่อไม่ได้ให้เราไปแก้ไม่ได้ให้ไปอะไรให้เราแค่รู้ว่าตอนนี้สภาวะของเราเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะ เราก็แค่แค่ทำรูปแบบของเราไปภาวนาของเราไปแล้วเราค่อยๆสังเกตว่าณตอนที่หลวงพ่อบอก กับตอนที่เราภาวนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะรู้สึกได้ถึงว่าเออไอ้คำว่าจิตไม่มีกำลังเนี่ยพอเราพัฒนาไปสู่จิตที่มันมีกำลังมากขึ้นเนี่ยมันจะเปรียบเทียบกันได้ มันจะรู้สึกได้ว่าอันไหนที่เรียกว่าไม่มีกำลังอันไหนที่เรียกว่าจิตมันมีกำลัง เราจะรู้สึกได้เลยว่าความตั้งมั่นเนี่ยเวลามันมีกำลังมากๆเนี่ยอ๋อมันเป็นอาการมันปรากฏแบบนี้นะ ไอตอนที่กำลังตั้งมั่นไม่มีเนี่ยอาการมันเป็นแบบนี้นะ มันก็ค่อยๆเรียนแบบเปรียบเทียบแต่เราไม่ต้องไปแก้นะแก้ไม่ได้หรอกนะ ไม่ต้องไปดิ้นด้วยดิ้นก็ผิดเพราะว่ามันกลายเป็นทำด้วยความอยากและสุดท้ายมันจะกลายเป็นเพ่ง จุดที่พลาดก็คือพอหลวงพ่อบอกไม่มีกำลังแต่ละคนก็จะพยายามจะทำสมถะ ทีนี้ก็ต้องมาดูก่อนว่าเราทำสมถะได้ไหมอ่ะถ้าทำสมถะไม่ได้แล้วเราดิ้นรนจะทำสมถะแบบผมเนี่ยก็ผิดเลย เพราะฉะนั้นเวลาหลวงพ่อบอกจิตไม่มีกำลังก็อ๋อจิตไม่มีกำลัง แค่นั้นแหละรู้มันไว้ เฉยๆ <coughs> ผมโดนจนชินนะจิตไม่มีกำลัง ก็รู้ไปแค่นั้นแหละว่าเออจิตเราไม่มีกำลัง พอวันไหนหลวงพ่อพยักหน้าบอกอืมดีเราก็สังเกตอ๋อตอนนี้จิตเราเป็นแบบนี้นะ ก่อนหน้านั้นจิตเราเป็นอีกแบบหนึ่งนะเราก็จะเริ่มรู้ละเริ่มจะเข้าใจว่าเออ ระหว่างสองสภาวะเนี่ยมันต่างกันตรงไหน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดิ้น แค่รู้แล้วก็สังเกตว่าเป็นแบบเนี้ย
ผมเห็นตัวมานะมันแรงมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวตัวตัณหาที่อยากบรรลุธรรมอะ คำถามก็คือ ถ้าสมมุติว่า เห็นมานะชัดๆเนี่ยเราจัดการยังไงดีครับ เพราะว่า
ไม่จัดการหลักการภาวนาจริงๆเราไม่จัดการอะไรกับกิเลสหรือมานะหรืออะไรทั้งหลายแหล่สังโยชน์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเราจะไม่จัดการมัน
ทำไงไม่
สิ่งที่เราจะใช้ในกรณีที่เห็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยเห็นมานะเห็นอะไรก็ตามคือทำตัวเป็นคนดูไว้ ไม่ต้องไปจัดการอะไรมัน เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็คือเป็นแค่สิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาในจิตเรา เราก็แค่ทำตัวเป็นคนดูดูดูไปเดี๋ยวอ่ามานะมันก็หาย เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็หายไปอะไรทำนองเนี้ยเราก็จะได้ค่อยๆเรียนรู้ไปเราก็จะเห็นว่าเออมานะเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เที่ยงถาวร มันเป็นแค่สภาวะธรรมที่เกิดแล้วดับ เนี่ยเราจะใช้วิธีดูอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลย ดูแล้วเกิดแล้วดับ แล้วเราก็จะเห็นทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรที่เที่ยงถาวรไม่มีอะไรที่ควรจะไปสำคัญมั่นหมาย นะครับแล้วมันถึงจะพัฒนาไปสู่การมีปัญญาที่แท้จริงอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราเกิดความอยากที่จะบรรลุธรรมเนี่ยเราก็ดูความอยากไป มันอยากบรรลุธรรมก็รู้อ่ารู้ว่ามันอยากพออยากแล้วถ้าเรารู้ไม่ทันมันเนี่ยเราจะดิ้นรน เราจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งในทางจิตของเราเนี่ย เพื่อที่จะให้ได้ผล ตามที่มันอยากถ้าอย่างนี้คือเราภาวนาด้วยความอยาก เราไม่มีทางที่จะเกิดมรรคผลจริงๆได้ เพราะความอยากมันเป็นตัวขับดันซะละความอยากมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อ่ะ มันเราแค่รู้ว่าอ๋อมันอยากบรรลุธรรมรู้ว่าอ๋อเราตอนนี้มันมีความยึดถือมีความสำคัญมั่นหมายในตัวเอง เกิดขึ้นมีมานะมีกู ขึ้นมาเนี่ยเราก็แค่ดูมันไปเท่านั้นแหละ หลักปฏิบัติคือทำตัวเป็นคนดูทุกสิ่งทุกอย่างที่มันปรากฏขึ้น โดยที่ไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปจัดการอะไรทั้งนั้นนะครับดูเพื่อให้เห็นความจริงว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ